ตามติดชีวิต เฮ่น้อย หลังจากอยู่ในไข่ นานหลายเดือน ตอนนี้กำลังจะออกมาดูโลกครับ เจ้าตัวนี้กำลังเก้งกลางจะออกมา มาเผชิญกับโลกใหม่โลกกว้างครับ กำลังจดจดจ้องจ้อง กูจะโดดดี หรือกูจะอยู่ในรูดี อันนี้เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตครับ ว่ามันจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ หรือไม่ เหมือนคนนะครับ มันต้องกล้าก้าวออกไป ชีวิตเฮ่ๆครับ ดูครับ นี่ลูกมันนะครับ เนี่ยมันมองแล้ว โอกาสอยู่ข้างหน้าแล้ว ประสบการณ์ใหม่อยู่ข้างหน้า นี่ครับ อยู่ที่ว่ามันจะกล้าออกมาหรือเปล่า กล้าก้าวหรือเปล่าครับ ดูนะครับเนี่ย โอ้โห บ่อปลา ปลาชุมนะ บ่อปลาเนี่ย ปลาเยอะนะนี่ น้ำมัน หน้านี้หน้าแล้ง น้ำไม่ค่อยดี แต่จริงบ่อนี้ปลาเยอะ วิวกว้างๆ ตลาดคลองสวนหนึ่งร้อยปี ดูดิ มันจะกล้ากล้ากระโดดไปไหมเนี่ย กำลังนึกอยู่ จะอยู่ในรูดีหรือจะออกไปดี โลกกว้างรออยู่ข้างหน้า เฮน้อย หันซ้ายแลขวา เอาไงดีกับชีวิต เฮน้อย หันซ้ายแลขวา ตัดสินใจไม่ได้ครับ ไม่มีประสบการณ์ ก็อยู่แต่ในรูครับ ดูจดจดจ้องจ้องกันไป ดูยังจะออกมาไหมเนี่ย โอ้สงสัยจะยากครับยาวแล้ว มันคงไม่ออกมาง่ายๆแล้วครับ นี่น้อย คงนึกอยู่ในใจอ่ะ ที่มีมนุษย์คนนี้มาทำอะไรเนี่ย จดจดจ้องจ้องพูดอยู่ได้ ฟังมันฟังอยู่นะครับเนี่ย นี่ปกตินี่ไอตัวพวกนี้นี่ถ้าเจอคนเสียงคนเนี่ยมันวิ่งจู๊ดแล้วแต่นี่มันเด็กมันยังไม่รู้เรื่องครับ มันยังไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไร มันก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่ เฮน้อยคอยรักครับ สายนี่นี่ตรงนี้เป็นเขื่อนกั้นน้ำนะครับ เนี่ยเขื่อนกั้นน้ำ เฮ้นะครับ เฮียนะครับนี่เดี๋ยวพูดฟังผมมันนึกว่าจระเข้ไม่ใช่นะครับ เฮ่นะครับเฮ่ เฮียนะครับ วันนี้คงได้เดี๋ยวเห็นหัวมั้งเนี่ย คงไม่ออกมาแล้ว เฮ่น้อย บรรยากาศดีครับตลาดคลองสวนหนึ่งร้อยปี ภาพกว้างๆ นี่ฮะ เดี๋ยวจะหาว่าตัวใหญ่ลูกมันนะครับตัวนิดเดียว วันนี้ ลาไปก่อนครับ รอไม่ไหวแล้วมันคงไม่ออกแล้ว ตามติดชีวิตเฮ้วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อน คลิปหน้าจะมาดูนะครับว่าจะถ่ายตัวอะไร หลังจากไม่ได้ออก ไปดูไก่ ดูเฮ่ไปก่อนนะครับณตลาดคลองสวนหนึ่งร้อยปี สมุทรปราการครับ อำเภอบางบ่อตลาดสองจังหวัดครับ บางบ่อ กับบ้านโพ เป็นตลาดยาวติดกันสองจังหวัดครับ <coughs> เห็นไหมเนี่ยปลาตัวเบ้อเร่อ ฮะ เส้นทางมา ที่ตลาดคลองสวนนี่มาเดินทางสะดวกนะครับ มาได้หลายเส้นทาง ค้นหาง่ายครับ พิมพ์คำว่าตลาดคลองสวนหนึ่งร้อยปี จิ้ม จี พี เอส มาเลยครับเปิด จี พี เอส มาเลยมาง่าย จากกรุงเทพก็มาได้หลายทางเข้าได้หลายทางถนนดีแล้วครับ วิ่งชิว หรือถ้ามาจากเมืองชนมาจากปราจีนมาจากอะไรงี้ก็ ฉะเชิงเทรานี่ก็ ก็มาได้ครับเข้าได้หลายทาง งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ